เลยนะ
เขาเพิ่นพานิ้วหนึงเรานิ้วสองมันกับพาออกนะมันเป็นหนองทั้งสองนิ้ว
อืม ค่ะ
มาเดี๋ยวนี้เหลืออยู่นิดเดียวล่ะเหลือหน่อยๆ
อีแม่เห็นแม่นบ่แผลน่ะอีแม่ซื้ออย่างนะคะ
เห็น
แม่บุญหนา
แม่บุญนา
จ้า
จ้ะมันมันจะเศร้าอีหลีบ่นี่แผลแผลแม่ทุกสีเนี่ย
สิเศร้า
เออ
แต่เก่ามันล่ามแล้วปานนี้
ค่ะ อันนี้มันแห้งแล้วเนาะโอ้
อย่างนิ้วตีนก็ถือว่าตีนตีนสองข้างไปโทษเด้อ
อันนี้อัน กิน
ทางนี้ก็เป็นบ่
บอมันตีนสองข้างเบิ่งใส่กันมันสีหูนั่น
กินยา หมู่นี่ลงไปมันสิอัน
ถ้ามันบวมแล้วมันสีใหญ่กว่ากันหลาย
อ๋อ คนละสีเลยอะเนาะอันนี้อันนี้ลอกอันนี้เลยอะ
อ๋อ อันนี้อ่าค่ะค่ะมันเดี๋ยวนี้มันปกติแน่แล้ว
จ้า
มันสิขามันสิทอกันแล้ว
บ่แม่นอันนั้นนี่
ตะกี้มันสิไข่ยังซี่
เทิงกิน เทิงเอานี่ใส่อันนั้นมาทา
ค่ะ
เอาใส่สำลีท่านี่พร้อม
เออจ้า
ทาเทิงหน้า
หมอเพิ่นกระท่าให้ไหมแต่หมอยังว่าสิสั่งไปแม่กินอยู่หมออนามัย
สั่งนี่บอกแค่นี้เท่านี้บ่
จ้าเพิ่นถามอยู่
เอาถามว่าแม่
ถาม
ถาม
กินหยัง
หมอ
ว่าแม่กินหยังเบาหวานแผลคือดีขึ้นปกติปกติเพิ่นวาจั่งซี
เบาหวานเศร้า จ้า หมอโรงพยาบาลใส่นี่แม่
หมอคิดอนามัยเนี่ยล่ะบ้านชิงแช่งเนี่ยล่ะตำบลเฮาเนี่ยล่ะ
อ๋อ จ้า
หมอไปล้างแผลซุมือเนี่ย
เออค่ะ
อืมเพิ่นก็ถามข่าวอยู่ ก็เลยบอกว่ายาตัวนี้เพิ่นก็ท่าให้ล้างให้เพิ่นก็บ่ตีดอกเพิ่นท่าให้พร้อมแล้วเอาไปนี่
เออเพิ่นเพิ่นเอาใส่ให้นำ
อืมเพราะว่าลูกสาวเอาไปแนะนำให้ท่าให้ลูกสาวมาอยู่น้ำพาไปล้างซุมือ
อืม จ้า
มาจากแต่สวิตนั่นน่ะ
ค่ะ
เออวันนี้พ่อกลับเขาก็สั่งหมอเพิ่นก็บอกว่าบ่เป็นหยังดอกแม่ท่าให้เฮ็ดให้เพิ่นก็เฮ็ดให้ละดีละ
อืมตอนนี้หมอก็มั่นใจนำ
เพิ่นก็บ่ได้ตี หมอก็ว่าอยู่ก็ซอยกันไปน้ำละแม่เพิ่นก็ว่าอยู่ดอกแต่ยาหมอกินหลายกับพ่อแม่เรื่องแม่ก็
จ้า
หลายโรคมันกินหลายก็ได้ไตแม่กับว่ายดีระยะสาม
อืม จ้า นู่นน่ะ
บัดนี้ก็เลยบอกว่าว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดวันหนึ่งหันแม่เลยบอกว่าแม่กินยาหลายแนวตรวจไตให้แม่เบิ่งอีกแน่ว่าไตแม่ระยะเก้าบ่เขาก็เลยตรวจว่าเขาเลยว่าระยะเก้าอยู่ดอกยาย
จ้า เออ
ถ้ามันเป็นระยะสี่ยาหาไปแม่ก็สิเศร้ากินล่ะเพราะว่าแม่ญาติไตแม่ไหวเนาะ
จ้า เออเออ
อันนี้เขาก็เลยว่าอยู่ระยะเก้าอยู่แม่ก็เลยกินอยู่ละก็กินไปเรื่อยๆก็เลยว่าสั่งยากองมาอีกกันละเนี่ย
จ้า จ้า
เพราะว่าสิขาดเพราะได้สิได้สั่งประจำ
นั่นเด้น้องชาย ผู้ให้
จังไดก็ได้มาเยี่ยม
อัน
ผู้ใดตั้งแต่กี้เพิ่นก็มาเด้บ่เพิ่นแต่กี้เพิ่นว่าเราฟังข่าวแต่กี้มีแม่เลี้ยงแม่อยู่นี่ผู้หนึ่งเนาะสิตายแล้วว่าตายเพิ่นก็ว่าย่านแต่อีสีตายที่จากแม่มันล่ะเขาว่า
ถึงที่เนาะ ให้ดีให้เศร้า อืม
ไม่ไงล่ะเล่าสิได้ร้อยแล้วไปแล้วล่ะ
อืม
แต่ก่อนแล้วว่างเดือนมกราวันหนึ่งหัน
จ้า
อืมเพิ่นเขาว่าสิตาย
อ้าว
เขาว่าแม่สิตายก้อนเขา
ค่ะ
ตายก้อนแม่แบบนี้แม่ก็เลยอยู่ใดเขาเลยว่าได้กินยาอย่างน้อมีสีคือไข้แน่เขาก็ว่าอยู่ดอก
อืม จะบอกว่าอันนี้ละเห็นไหม <laughs> เออ
อืมก็เลยบอกเขาว่ากินยาตัวนี้ล่ะเออถ้ามีสีกินเบิ่งเกินก็บอกผู้ใดอยากสั่งก็มาสั่งน้ำก็ว่าอยู่
จ้า แม่นอยู่เอาจังไดก็ให้ดีให้เศร้าเนาะ
เออ จ้า
ลูกสาวก็เอาสิ่งดีๆมาให้แม่เนาะสุดยอดเลยอ่ะ
จ้าเออก็บอกลูกสาวละยาตัวใดดีมันสิหามาล่ะมันหาหลายโพด
จ้าแม่ อืม
หาว่าถือกมองว่าจะเห็นนี่นะก็สิไข่ๆขึ้นอยู่ดีอยู่ดอก
อาจารย์เพิ่นก็อยากมาเยี่ยมมาเบิ่งมาฮอดนะเนาะอยากเห็นอยากอุ่นใจดีใจนำนะแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้า จ้า อืมจ้า
ดีแล้ว
จังไดก็ให้ดีให้เศร้าขอบคุณจ้ะแม่เนาะข้อมูลน่ะนะกินแล้วมั่นใจกับแค่ดีอะนะ
จ้า จ้าจ้าจ้า จ้า
ขอบคุณจ้ะแม่
จ้า